สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท ยู ซี ไอ Media เสนอ เมามันบันเทิงโอ้ยโอ้ยเมามันบันเทิงวันนี้มาร่วมงานแถลงโครงการสรรเสริญพระบารมีหนึ่งร้อยปีร่วมร้อยใจไทยงานนี้มีศิลปินหลายรุ่นมาร่วมเราไปดูกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง
ก็มีความรู้สึกปลื้มปิติอันสูงสุดที่ได้ร่วมงานแบบนี้นะครับ ซึ่งในชีวิตนี้ก็เคยมาสามช่วงชีวิตอยู่แล้วนะครับ ช่วงแรกก็ได้ผลิตภาพยนตร์เทิดพระเกียรตินะครับ อย่างที่สองคือได้เหรียญเบญจมาภรณ์นะครับ อย่างที่สามคือได้มาวันนี้แหละ แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของเพลงสรรเสริญพระบารมี
แต่ละคนที่เห็นเขาก็ถูกคัดเลือกจากภาพยนตร์ไทยแห่งตำนานและเป็นที่รู้จักกันดีไม่ว่าจะเป็นพี่จารุณีจากบ้านสายทองคุณอรุณภาวิไลจากบุญชูกาวจิรายุจากภาพยนตร์เรื่องซักซีดและศิลปินกว่า สิบเจ็ด คนในวันนี้ค่ะ
ก็ของขวัญสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็น่าจะเป็นความปลื้มปิติที่ได้ได้เห็นปวงชนชาวไทยเลิกขัดแย้งกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและสร้างเศรษฐกิจให้มันดีขึ้น เวลาเราเหลียวมองญาติพี่น้องรอบๆตัวเราเศรษฐกิจดีขึ้นเขาก็มีกระตังกันทั่วหน้าเออค่อยแบบตายตาหลับหน่อยเพราะฉะนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์แบบที่ทุกคนจะมีกระตังหรือว่าทุกคนจะเจริญขึ้นเนี่ยไม่เกิดขึ้นไม่ได้อะถ้าเรายังทะเลาะกันอยู่
กดไลค์ให้เลยค่ะกับศิลปินรุ่นเก่าแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งคนที่ปลื้มไม่แพ้กันค่ะ
ความรู้สึกแรกที่เกิดคือ ยินดีและปลาบปลื้มที่มีโอกาสได้ถวายงานในหลวงและผมถือว่างานนี้เป็นงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตผมตั้งแต่แสดงภาพยนตร์มาและรู้สึกเป็นเกียรติกับตัวเองและครอบครัวครับ
อาสุเชานี่เองก็เป็นศิลปินรุ่นพ่อเลยก็ว่าได้ที่ถามกี่ทีคุณอาก็บอกว่าดีใจมากๆค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงคนไทยทุกคนนะครับหยุดนะครับหยุดแบ่งแยกหยุดรับใช้คนอื่นเพื่ออามิสสินจ้างเห็นแก่ประเทศนะครับประเทศเราบอบช้ำมามากแล้วอย่ามีเขามีเราเลยเราเป็นคนไทยเหมือนกันทุกคนและยังอาศัยอยู่ในแผ่นดินนี้สนองคุณแผ่นดินกันสักครั้งนะครับประเทศชาติจะอยู่รอดหรือไม่ก็พวกเราทั้งหลายนะครับ
งานนี้คุณอาสุเชาก็ฝากไปถึงทุกๆคนแบบจุกอกเลยทีเดียวค่ะก็ขอปรบมือให้กับศิลปินที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะพักเมากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเมาต่อในเมามันบันเทิง
ยู ซี ไอ Academy สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพและมาตรฐานการแสดง เปิดโอกาสให้คุณได้เรียนรู้จากบุคลากรคุณภาพตัวจริง ถ่ายทอดประสบการณ์ และความรู้แบบเจาะลึกทุกรายละเอียด ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ บันทึกการถ่ายทำในระดับมาตรฐาน สร้างโอกาสพัฒนาบุคลิกภาพ และเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างมั่นใจไปกับเรา สมัครเรียนวันนี้ โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง ห้า สอง ห้า
เอ่อนิรภัยโคราชจากปภแปดแปดวสอง มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราช รับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท ยู ซี ไอ คอร์ปอเรชั่น จำกัด
เมามันบันเทิงวันนี้เรามีโอกาสมาร่วมงานแถลงโครงการสรรเสริญพระบารมีหนึ่งร้อยปีร่วมร้อยใจไทยแต่ละคนก็ออกมาแสดงความดีใจปลื้มปริติจนพูดไม่ออกและอีกหนึ่งท่านที่อยากจะบอกความรู้สึกในงานนี้ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอกราบถวายพระพรให้พระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานแล้วก็เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตลอดไปครับผมอยากฝากไปถึง ประชาชนคนไทยที่ อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินของ ประเทศไทยของพ่อหลวงของเราทุกคนนะครับผมเราแตกต่างเรามองต่างกันได้แต่ว่าความเหมือนของกันความเหมือนกันของคนเราที่รักและเทิดทูนในพระองค์ท่านขอให้มันคงอยู่ในหัวใจของพวกเราแล้วก็อยากให้ทุกคน กระตุ้นเอาจิตสำนึกนั้นออกมาแล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ
โอ้โหก็เป็นเสียงจากศิลปินอีกท่านที่ทำให้เรารู้ว่าพวกเขารักบ้านเราแค่ไหนล่ะคะ เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยและยินดีแทนศิลปินดาราทุกท่านที่ได้คัดเลือกมาด้วยนะคะ ว่าแล้วเวลาก็หมดลงแล้วขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จะอุ้ย